มีโคมเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับคมเดียวครับ
เป็นควายแม่ลูกราคาเกษตรกรว่าซั่นแล้วว่า
ครับ แม่ทองคูณครับ
แม่
บ้านๆนะครับ
เขียนตันตันดีดีลูกงามอยู่เป็นสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาอยู่กับคุณพี่อย่างเนาะมื้อนี้เนาะอยู่อยู่บ้านได้บอกพี่น้องเพิ่นนี่
บ้านหนองวาครับตำบลหนองสะเล่าอำเภอชุมแพครับผม
ครับ มีโคมเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับคมเดียวครับ
โคมเดียวเป็นควายแม่ลูกราคาเกษตรกรว่าซั่นแล้วว่า
ครับ
เราซื้อว่าแม่อีหยังครับ
แม่ทองคูณครับ
แม่ทองคูณ ได้ลูกจากตัวแล้วครับแม่ทองคูณ
ลูก ตัวที่สามครับลูกน้อยนะครับ
ลูกตัวที่สามตัวตัวน้อยเนาะเป็นลูกตัวแม่
ครับ
ตอนนี้ท้องเราเป็นยังไงครับแม่ทองคูณ
ท้องว่างครับผม
ท้องว่างความสูงเราเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสองสามสามครับประกันร้อยสามสองครับ
ครับ ก็ถือว่าโครงสร้างใส่ได้อยู่พี่น้องเป็นกล้วยอ่าง เบิ่งอกปักข้าวเรา อยู่กลางทุ่งนาพี่ละพี่น้องลูกเป็นลูกตัวใดครับเนี่ย
ลูก บ้านๆนะครับ
เขียนตันตันที่ดีลูกงามอยู่เป็นลูกบ้านๆก็งามอยู่พี่น้อง ลูกเราก็สิมีสายอยู่แหละแต่ว่าเรา หน้าตาใส่ได้อยู่ ไปเรียกพ่อพันธุ์ใส่เอา แม่ลูกลูกแม่ เอาจุนพูนดีดี แม่ท้องคูณกับลูกที่เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ แปดสิบเจ็ดครับผม
แปดหมื่นเจ็ดพันเนาะ
ครับ
ครับราคานี่ต่อรองได้ป่ะครับ
ต่อรองได้ครับผม
คันมักกับมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องอ่างเราใหญ่อยู่ ลูกสาวก็งามอยู่ ลูกปูจะได้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
สองเดือนกว่าครับ
โอ้กล้วยสองเดือนกว่างามอยู่ ไปเรียกพ่อพันธุ์ใส่เอาครับเปิดโทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
หกสองหนึ่งสามครับ
หกสองหนึ่งสาม ครับคันมักกับโทรศัพท์มาต่อรองกับเราได้ พี่ละพี่น้องบ้านบ้านหนองหว่าเนาะอยู่กลางทงพี่ละ
ครับ
เป็นตำบลหนองเสาเล่าเจ้าเนาะ
ครับตำบลหนองสะเลาครับ
ครับเอาเข้าคอกเลยครับ ไทยหนาไทยใหญ่อยู่พี่น้องหากระลำ สนใจก็กิ้งกลางมาหาเราได้ สั่นก็ไว้สำนีก่อนพรคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ